พาดูไร่อ้อยวันนี้ โอ้ย ก็ยังนี่ก็มีทั้งปลูกใหม่ทั้งตัดไปแล้วแตกตอสอง หญ้าก็เยอะ ถามว่าอ้อยเยอะไหมอ้อยก็เยอะ เยอะแหละสิบกว่าไร่นั่นแหละกับสิบสิบห้าไร่นะมั้งตอนเนี้ยเดี๋ยวก็จะจะขยายอีกประมาณห้าไร่ ให้ฝนมาก่อน แต่มันไม่มีอ้อยที่ตัดได้ มันมีแต่มันตัดไปหมดแล้ว มันเป็นรุ่นรุ่นใหม่แล้วต้องรออีกสามสี่เดือน ช่วงนี้เราก็จะ หันกลับมาดูแลแปลงแล้วก็ทำหญ้า เอาหญ้าออกให้หมด เห็นไหมสิงคโปร์เพิ่งปลูกก็มี อ้อยใหม่ก็เยอะ โอ้ย พาดูเล่นๆหญ้าเต็มเลยนะ <laughs> นี่มีแต่หญ้าเลย ใครจะไปทำทันเนาะ เยอะเยอะเยอะอ้อยก็เยอะหญ้าก็เยอะ แต่คนน่ะน้อย นู่นแปลงนู้นยิ่งหกไร่นะแปลงที่เห็น เหลืองๆฝั่งนู้นน่ะ นะ มันจะคนละสีหน่อยแหละ เพราะว่าแปลงนู้นเราว่าจะเปลี่ยนใหม่อันนั้นมันเป็นหลุม มันเป็นแปลงแบบเป็นหลุมปลูกเราจะปีนี้จะเปลี่ยนเป็นร่อง จะไถโละใหม่หมดเลยแล้วเปลี่ยนเป็นร่องแล้วเอาต้นลงใหม่ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนแปลงนี้ก็ เคลียร์หญ้าใส่ปุ๋ย ใส่ขี้ไก่ แล้วมาดูอีกรอบหนึ่งว่าผลจะเป็นยังไง นี่ปนกันไปหมดไม่รู้สายพันธุ์ไหน อันนี้พาดูเล่นๆภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แสง มาแต่เช้ามันก็แสงมันจะจ้าหน่อยนิดนึง